เดี๋ยววันนี้ผมมาตอบคำถามนะครับ ช่วยเหลือนะครับ คนที่เจอปัญหา Facebook นะฮะอ่ะเหมือนของอย่างคนนี้นะครับ ก็คือก็บอกว่าช่วยด้วยค่ะ ของเราจู่ๆก็โดนดึงเข้ากลุ่มไปเป็นแอดมินเพจขายของของคนจีน อะไรก็ไม่รู้ มีคนจีนส่งข้อความมาหาด้วยค่ะ เรางงมาก เราไม่ได้เข้ากลุ่มเลย โดนดึงเข้าไปได้ไงก็ไม่รู้ แถมเรากลายเป็นแอดมินเอง และก็ส่งข้อความภาษาจีนบวกลิงก์ไปหาคนอื่นด้วยค่ะ แล้วพอย้ายตัวเองออกจากแอดมินมันก็เด้งออกไม่ยอมให้เราลบอีก นี่ใช่ไหมคะไวรัส นี่ใช่ไวรัสไหมคะ ช่วยด้วยค่ะ เรากังวลมาก กลัวเป็นกลุ่มขายของผิดกฎหมาย สวัสดีครับผมบังลิศหรือ ridshare นะครับ วันนี้ผมจะมาตอบคำถามนี้นะ ก็คือนะฮะตอนนี้เราต้องตั้งสตินิดนึงนะครับ หลักๆ คือตีความได้อย่างนี้ครับ ผมคิดว่านะครับคุณน่าจะโดนแฮ็กรหัส หรือว่าคุณน่าจะโดน social engineering หรือหรือการหลอกถามข้อมูลบัญชีหรือ password แล้วละมั้งครับ คิดว่าอย่างนั้นนะ หมายถึงว่าบางทีเนี่ยอาจจะมีการส่งข้อความมาบอกว่าคุณได้รับเงิน หนึ่งพัน แล้วอะไรเงี้ยแล้วให้กรอกข้อมูลอะไรเงี้ยครับบางทีคุณอาจจะไปกรอกข้อมูลของ Facebook อะไรเงี้ยครับซึ่งอาจจะโดนไปได้นะแต่หลักๆนะฮะสิ่งที่ต้องทำขั้นตอนแรกนะครับ หลังจากที่เจอเคสอย่างนี้นะ คือคุณต้องรีบเปลี่ยน password ให้เร็วที่สุดนะครับเปลี่ยนข้อมูล password นะครับ หรือว่าเอาง่ายๆอย่างนี้ก็ได้ครับ ให้คุณไปดูที่ อี พี แรกก็คือทำตาม อี พี นี้เลยนะครับนี่ฮะวิธีแก้ไข Facebook ในมือถือ อี พี หนึ่งนะครับ ให้ทำตามละเอียดเลยนะ เพราะว่าวิธีนี้คือแก้การ คนที่เข้ามาในรหัสเรานะ ผมสันนิษฐานว่าคุณเนี่ยโดนคนเข้ามาใช้ในบัญชีของคุณด้วยครับ รีบรีบที่สุดเลยนะ ให้คุณเปลี่ยน password แล้วหลังจากนั้นก็ออกจากทุกอุปกรณ์ครับ แล้วก็ให้ไปตรวจดูเบอร์โทรศัพท์ ให้ตรวจดูอีเมลนะฮะ แล้วก็ทำให้เปลี่ยนของคุณหมดเลยนะฮะ หรือง่ายๆ คือดู อี พี หนึ่งนะครับ ผมรับประกันว่าน่าจะแก้ปัญหานี้ได้แน่นอนครับ แล้วหลังจากนั้นนะฮะพอแก้มาแล้วปุ๊บเนี่ยไปลบข้อความลบเอ่อการเป็นแอดมินครับนะถ้าไม่ได้อีกก็เดี๋ยวยังไงก็ทักมาที่เพจ ridshare Channel นะครับ หรือว่า ridshare Page ก็ได้นะครับ เดี๋ยวบางนิดเนี่ยก็จะพยายามช่วยดูให้นะครับ โอเค หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ แก่คุณ ซี ไอ อี แอล ด้วยนะครับ แล้วก็แก่คนอื่นด้วยนะครับเลยเลยคิดว่ามาทำคลิปดีกว่านะครับผม โอเคครับผม ครับ สวัสดีครับ